หน่อยบุษกรน้อยใจสามีเคนธีรเดชตอนป่วยไม่ดูแล น้อยใจสามีและลูก วางแผนไปอยู่บ้านพักคนชรา เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น ครอบครัวหนึ่งสำหรับเคนธีรเดชและภรรยาหน่อยบุษกร ซึ่งทั้งคู่มีลูกชาย2คน ชื่อน้องคุณและน้องจูน อยู่ด้วยกันมานานถึง 23 ปี มีมุมโรแมนติกน่ารักน่ารักเยอะมาก แต่ใครจะไปรู้ ก็มีเรื่องให้หยุมหัวกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดหน่อยให้สัมภาษณ์เผยว่า แอบเตรียมใจแล้ว วันหนึ่งลูกมีครอบครัวทำใจแล้วว่าเราต้องได้อยู่คนเดียว เพราะลูกผู้ชายทั้งคู่ เราต้องดูแลตัวเอง ตอนนี้ดูแล้ว เวลาเราไม่สบาย ไม่เห็นจะมีใครสนใจเราเลย วันนั้นเป็นโควิดทำให้รู้สึกว่าเราต้องไปอยู่บ้านพักคนชราแน่เลย เพราะไม่มีใครสนใจเราจริงๆ ต้องโทรไปอยู่โรงพยาบาลดีกว่า ให้โรงพยาบาลส่งข้าวส่งน้ำยังดีกว่า จริงๆ ลูกอาจจะกลัวติด แต่ว่าจุดนั้นเราแบบทั้งพ่อและลูกไม่มีใครดูแล เราเลยรังเกียจเราขนาดนั้นเลย อย่างตอนนั้นลูกอยากกินขนมโดนัท ก็เลยมา เราก็หยิบให้1อัน พ่อเขาก็บอกว่าใครหยิบให้ก่อน แล้วใครจะกินต่อ คือเรากักตัว แล้วเราหายแล้ว เราก็แบบแค่หยิบไม่ได้เอาปากกัด แถมยังล้างมือแล้ว นั้นโทษแม่อีกแล้ว ก็เลยคิดแล้วว่า ถึงจุดนั้นไม่มีใครดูแลแน่เลย จริงๆมันไม่ตลกเลย น้ำตาตกใน บอกความรู้สึกกับสามีแล้ว แต่ก็แทบจะตีกัน ความรักตอนนี้ 23 ปี เราก็ไม่อยากให้สามีเล่นอะไรที่พลาดโผน ทำไมพูดไม่รู้เรื่อง เหมือนกับมีลูก3คน แต่เราทะเลาะกันแค่ไหนก็ไม่เคยคิดจะปล่อยมือกัน ก็จะอยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยแหละ เพราะคนเรามันไม่ได้เพอร์เฟกต์ขนาดนั้น เป็นมนุษย์ธรรมดา สิ่งที่ทำให้คนอื่นอิจฉาครอบครัว คิดว่าน่าจะเป็นเพราะสามีเขาเลี้ยงเด็กเอง ชอบเลี้ยงลูก มุมดีๆเขาก็มีนะ เวลาจะเดินทางเขาจัดกระเป๋าเอง แล้วบอกให้ลูกจัดเอง แค่บอกว่าของอยู่ตรงไหน ไม่ต้องทำอะไรเลยดีมาก